สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วนะ แต่มันก็อดไม่ทำไม่ได้ เรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่า ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เขาบอกว่า เราเนี่ยไม่เห็นจะต้องซีเรียสเรื่องที่ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาใช้ถนนในบ้านเรา คุณรู้หรือเปล่าว่างบประมาณในการสร้างถนนในบ้านเราเนี่ยเกือบ 100,000 ล้านบาทนะ ประมาณ 30% ของ GDP ประเทศเพื่อนบ้าน เราเก็บค่าเข้าเนี่ยแค่ไม่กี่บาท เอาละ มันอาจจะต้องมีการทำ พรบ. ภาคบังคับนะ แล้วก็ประกันชั้น 3 แต่เอาจริงๆ เนี่ย ไอ้การที่เข้ามาใช้สาธารณูปโภคในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เพื่อคมนาคม มันบางทีก็ต้องคิดอีกมุมหนึ่งนะ ว่าเขาเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรพวกเนี้ย เราจับเขาไม่ได้ เราปรับเขาไม่ได้ เพราะระบบในบ้านเราเนี่ยมันเป็นระบบออโตเมติก มันถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วก็ส่งไปที่อยู่ที่ตามทะเบียนรถ แต่ถ้าเกิดเป็นของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ผมจะบอกว่าถ้ามันมีปัญหาเนี่ย มันจะตามเก็บกับใคร ซึ่งถ้าเกิดคุณไปลองคุยกับคนในพื้นที่นะ ผมก็มีน้องที่รู้จักกันเนี่ยอยู่ในพื้นที่ บอกรถจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยขับเร็วมากนะ ไม่ใช่เร็วธรรมดานะ เหยียบเป็น 100 140 150 คนไทยเนี่ยต้องหลบ จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็เยอะ คือเขาไม่รักษากฎจราจรเลย บางคนอาจจะบอกว่าเขาเข้ามาเนี่ย เขาเข้ามาใช้จ่าย กินกาแฟ กินข้าว ช้อปปิ้ง แต่ผมบอกเลยนะ มันไม่ใช่อ่ะ เพราะจริงๆ คนที่เดือดร้อนเนี่ย คนไทย ผมเองก็ไม่รู้นะ อ่านหลายๆ คอมเมนต์แล้วเนี่ย จากช่องอื่นเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า ไม่ตอบดีกว่า ผมก็เลยทำวิดีโอนี้ขึ้นมา ก็ทำแบบก่อนนอนเนี่ยแหละ เป็นคลิปสั้นๆ ถ้าเกิดใครคิดยังไงเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ดูนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่ค่อยโอเคกับการที่เพื่อนบ้านเข้ามาใช้ถนนในบ้านเรา แล้วไม่รักษากฎจราจร ไม่รู้สิ ใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างดูนะครับ สำหรับวันนี้นะ ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อน ทำคลิปแบบมืดๆ แบบนี้แหละ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำหรอกนะไอ้คลิปเนี้ย แต่นั่งไล่อ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกทนไม่ได้ เลยต้องทำคลิปนี้ โอเค ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ